กับรถที่เรียกได้ว่าท็อปของ SUV นะคะคุณพี่ต้องมากันในยุคนี้เลยค่ะ กับ Corolla Cross และ Honda HRV นะคะ มากันในรุ่นตัวท็อปๆเลยทั้งคู่คุณพี่ คันไหนจะน่าสนใจนะคะ หรือว่าแบบไหนรุ่นไหนเหมาะกับการใช้งานยังไง วันนี้สำหรับพี่ๆที่ตัดสินใจไม่ถูกมิกกี้มีคำตอบให้แล้วค่ะ ไปดูกันต่อได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยมิกกี้พาพี่ๆ มาชมกันกับรถ SUV รุ่นยอดฮิตและก็นิยมมากๆนะคะ ในหมู่กลุ่มคนรุ่นใหม่หรือเรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในยุคนี้ของนวัตกรรมยานยนต์นะคุณพี่ ในมือสองนะคะก็ตอบโจทย์สำหรับพี่ๆที่มองหาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับรถราคาถูกราคาประหยัดลงมานะคะ และถ้าหาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้นะคุณพี่ คนที่เชี่ยวชาญและแบบว่ามีประสบการณ์มาอย่างยาวนาน อย่างเช่นเพชรยนต์นะคะ คุณพี่ตัดความกังวล คลายความกังวลในเรื่องของคุณภาพตัวรถและที่มาที่ไปได้เลย อันนี้คือมิกกี้การันตีให้นะคะ มามาดูกันค่ะว่า สอง คันนี้ระหว่าง Honda HRV นะคะ อี เอช อี วี ตัวรุ่น อาร์ เอส และตัว Corolla Cross นะคะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety สอง คันนี้นะคะ จะโดนใจใครมากกว่ากัน เรามาดูกันได้เลยค่ะ เริ่มกันที่ตัว Corolla Cross นะคะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยมากันในรุ่น หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium ซึ่งเทคโนโลยีของเขาก็มาครบครันและตัวนี้นะคะเป็นของ Toyota ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า Toyota เขานะคะจะเชี่ยวชาญกว่าประมาณหนึ่งเลย เพราะว่าเขาเป็นแบรนด์แรกที่เอารถไฮบริดนะคะเข้าเมืองไทยนั่นเอง เขาก็ค่อนข้างจะเชี่ยวชาญจากรถที่เขาพัฒนามาหลายรุ่นเนาะ ตัวนี้นะคะมากันในปี สองพันยี่สิบ ค่ะคุณพี่ หลังคาสลูปมีให้กล้อง สามร้อยหกสิบ มีให้นะคะ แล้วก็สีเนี่ยมากันในสียอดฮิตเลย เป็นสี Celestite Grey Metallic หรือสีเทาอมฟ้านั่นเอง ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดของเขาเนี่ยมิกกี้บอกเลยว่าเป็นตัวเดียวกันกับรุ่นอึดถึกทนอย่างตัว Altis นะคะ แต่เขาปรับตัวถังมาใหม่ให้เอาใจพี่ๆกลุ่มตลาดที่ต้องการรถครอบครัว ขนาดกระฉับกระเฉงนะคะ แล้วก็ลุยได้ทุกท้องถนนนะคะ อันนี้ตอบโจทย์มากเลย เป็นรถที่เรียกได้ว่าประหยัดจากป้ายแดงไปเยอะค่ะ ป้ายแดงเปิดตัวอยู่คันนี้เกือบล้านสองนะพี่ๆ แต่วันนี้ราคาดีมากนะคะเนี่ยในราคาเท่าไหร่นะคะ ได้นี่เลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไปนะรอบคัน Adaptive Cruise Control นะคะ ไฟแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้า ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟ Daylight ไฟเลี้ยว และไฟตัดหมอกนะคะ แม็กลาย two-tone ล้ออลอย ห้า รูแบบนี้นะคุณพี่ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะคะ ดิสเบรกมีแล้ว สี่ ล้อเรียบร้อยนะคุณพี่ แล้วก็มากันกับยางมิชลินเลย ตัวมิกกี้เองขับรุ่นนี้อยู่นะคะ พี่ๆคะใช้ยางมิชลิน เอาอยู่ทุกท้องถนนจริงๆ ไม่ว่าจะลุยฝนตกนะคะ หรือว่าจะลุยในที่ที่มันมืดนะ เกาะถนนได้ทั้งทางลูกรังทางเรียบ และก็ทางที่มันขรุขระนะคะ มาจัดต่อเลย ความปลอดภัยตัวนี้เนี่ยจะเป็นจุดเด่นเลยพี่ๆสำหรับ Corolla Cross เขามี Blind Spot Monitor ให้นะคะ แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนาะที่ตำแหน่งเขาจะอยู่นะคะ รอบคันเลยนะคะพี่ๆ มาดูกันต่อกุญแจ keyless นะคะ tap นะคะ แล้วก็สอดมือสำหรับปลดล็อกและล็อกรถได้เลย ภายในเนี่ยตัวท็อปเขาได้เป็นเบาะสี Terra Rossa พร้อมกับเบาะคนขับนะคะ เป็นปรับไฟฟ้าได้ แปด ทิศทางนะคะ พี่ๆค่ะ รวมไปถึงตัวนี้พวงมาลัย multifunction นะ cruise control มีให้เรียบร้อยรับสายจากพวงมาลัยได้เลย หน้าจอขนาด สิบ นิ้วพร้อมกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวจะลองไปสตาร์ทรถให้ดูกันสักนิดหนึ่ง ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะเมื่อกี้จะพูดไปเป็นคันๆไปนะคะ พี่ๆค่ะอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนเนาะไม่ได้อวยรถที่ตัวเองรุ่นที่ใช้อยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยชอบดีไซน์ Honda มากกว่า แต่เดี๋ยวมิกกี้จะบอกถึงจุดข้อแตกต่างกันว่าทำไมตัดสินใจเลือกรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ไม่ได้blame พี่ๆที่เลือก Honda นะ เพราะว่า Honda ก็มีดีประมาณนึงเลยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนของเขาเนี่ยก็เชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะพี่ๆ แอร์แยกปรับซ้ายขวา แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยออปชันเสียดายเขากักไปหน่อยพี่ๆ ถ้าเพิ่ม wireless charge เนี่ยจะต้องเพิ่มเงินเป็น accessory เสริมนะคะ อันนี้ก็ซึ่งเสียดาย ถ้าออปชันต่างประเทศเนี่ยเขามีมาให้เลยนะพี่ๆ แล้วก็เกียร์นะคะเป็นแบบออโต้นะ แล้วก็มี Drive Mode นะคะ ปรับการขับขี่ได้ แต่จุดข้อด้อยของเขาเลยที่ไม่ชอบคือเบรกเท้าคุณพี่ เพราะว่าเขาต้องย่ำเบรกแบบนี้นะคะ ขออภัยในความไม่เรียบร้อยของรองเท้าด้วย นี่คือจุดเสียเลยที่มิกกี้ก็ต้องยอมรับนะคะพี่ๆค่ะ และไฟหน้าเขาปรับระดับได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ เก้าหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น ถือว่าไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็หลังคา ตัวนี้นะคะเป็นหลังคา moonroof คุณพี่สามารถเปิดปิดได้นะคะ ตัวม่านทึบนะ นี่เลย แล้วก็เปิดได้นะคะ แล้วระบบข้างบนเนี่ยคือเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเลยราง rack ด้านบนเผื่อพี่ๆขนสัมภาระที่มันเพิ่มขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ เวลาเดินทางไกลนานๆเนี่ยก็มีติดตั้งมาให้เรียบร้อยในตัวรุ่น Hybrid Premium Safety เนาะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ เบาะคือกริปมากคันนี้คุณพี่ เบาะกริปจริงๆ ผ่อนฟรีดาวน์ได้เลยเดือนละประมาณนะคะพี่ๆค่ะหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้เนี่ยด้านท้ายของเขานะคะ กล้องถอยมีให้มีระบบ Rear Cross Traffic Alert หรือแจ้งเตือนนะคะ ระบบความปลอดภัยขณะถอยรถนั่นเอง แล้วก็ด้านท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วย แล้วก็มีเป็น Kick Sensor ให้ตั้งแต่รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปนะคะ จุของได้เยอะประมาณเกือบ ห้าร้อย ลิตรเลยคุณพี่ โครงสร้างนี่ก็คือการันตีให้เลยนะ มีการตรวจเช็คสภาพ ห้า ดาวให้เลยค่ะพี่ๆสำหรับรถทุกคันที่เพชรยนต์นะ ผ่านเข้ามาก่อนจะถึงมือพี่ๆนะคะ ขอดูใบตรวจสภาพตัวรถได้เลย มิกกี้จัดให้นะคะพี่ๆค่ะ ไปดูกันต่อค่ะ กับคันนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นสุดหล่อเลยคุณพี่ ด้วยดีไซน์ถ้ามองผ่านๆนะคะ เทียบกันมาจอดเทียบกันเนี่ย ไม่เถียงเลยว่ามันดูดีกว่านะคะ พี่ๆมันดูดีกว่าสำหรับทุกมิติด้วยซ้ำนะคุณพี่สำหรับหน้าตานะคะ ดีไซน์ของ body ตัวรถนะเนี่ย อย่างข้างหน้ากระจังหน้าเขาก็กินขาดแล้ว มาดู modern กว่านะ เพราะว่าเขาออกมาทีหลัง ตัวนี้นะคะ Honda HRV นะคะ อี เอช อี วี รุ่น หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ป้ายแดงเปิดตัวก็เกือบล้านสองเช่นเดียวกันหนึ่งล้านหนึ่งแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ตัวนี้อ่ะแล้วก็ราคาวันนี้แค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าพอๆกันเลยนะ แล้วมิกกี้มีตัว จี อาร์ จอดอยู่ตรงโน้นด้วยนะคะพี่ๆอ่ะสำหรับ Corolla Cross นะ ส่วนตัวนี้นะคะมิกกี้มีทั้งสีดำและสีเทาดำ พี่ๆน่าจะเห็นผ่านๆตาไปบ้างแล้ว รุ่น หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี อาร์ เอส เนี่ยเขามากับเทคโนโลยีนะคะ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแล้วเรียบร้อย ได้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ สอง ตัว และประหยัดน้ำมันได้ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตรเลยค่ะพี่ๆ ก็ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะ ซึ่งถ้าเทียบกันนะคะกับตัวนี้ที่มิกกี้ทำได้เองเนี่ย ตัวเองเลยนะ จริงๆมาได้อยู่ ยี่สิบสี่ โลลิตร แต่เขาเคลมไว้นะคะ ตามที่เขาลองทดลองกันมา ยี่สิบสอง โลลิตร แต่มิกกี้ขับไกลนะคะ ก็เลยได้ประมาณนั้นเลยเนาะ มาดูกันค่ะ กระจังหน้าเขานะ โมเดิร์นทันสมัย feel แบบรถ อี วี เลย แต่ตัวนี้นะคะเป็น Hybrid อี เอช อี วี นะคะพี่ๆ ไฟหน้ารมดำพิเศษค่ะ ตัวนี้ไฟ แอล อี ดี Full แอล อี ดี รอบคัน รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วย กระจังหน้าก็คือแต่งมาสไตล์ อาร์ เอส เลยคุณพี่ แม็กรมดำนะคะ ตัวนี้ก็เป็นขอบ สิบแปด นิ้ว เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะข้อเสียแตกต่างกันก็คือเขาจะมีเป็นระบบ Honda Sensing นะ ซึ่งเขาไม่ได้มี Blind Spot มานะคะ ในรุ่นนี้เขามีเป็น Honda Lane Watch ให้ แต่ว่ามือจับเขาเนี่ยปลดล็อกและล็อกได้จากทั้งสองฝั่งเลยนะคะสำหรับ Honda HRV นะ ภายในนะคะตกแต่งตามสไตล์ อาร์ เอส เหมือนที่รู้ๆกัน เบาะดำเดินตะเข็บด้ายแดง ไม่ใช่แค่เบาะอย่างเดียวนะคะพี่ๆพวงมาลัยด้วยนะ และคันนี้รถประวัติศูนย์นะคะ มีแท็กการเปลี่ยนงาน maintenance จากศูนย์ห้อยอยู่ให้พี่ๆได้ดูกันเลย ถ้าพี่ๆเข้ามาดูนะคะ แล้วก็โครงสร้างเนี่ยรับประกันให้นะคะ แล้วก็เลขตัวถังมีเช็คเล่มมีนะคะ ตรงเล่มตลอดเลย แล้วก็มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังอันนี้ก็คือจุดไฮไลท์ของเขาถ้าเทียบกันนะ เป็นฟังก์ชันที่มิกกี้ชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือเบาะ Ultra Seat นั่นเองคุณพี่เขาปรับพับได้หลายรูปแบบ จะปรับเอนลงไปล่าแบบนี้คือเขาขนานคู่กันกับด้านหลังได้เลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่ๆเห็นหรือเปล่า มุมกว้างเนาะนี่เลยเขาขนานกันไปเลยนะ คือราบแบบไม่มี step ไม่มียกระดับต่างกัน และตัวนี้นะคะพี่ๆฮึบอ่ะมันจะหนักนิดนึงแต่ว่ามันยกเบาะขึ้นไปนะคะ แบบเอาที่วางเท้าวางขาเนี่ยขึ้นไปแบบนี้เพื่อได้ทรงสูงนะคะ พื้นที่ทรงสูงขึ้นอีกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขาเลยนะคะ แต่เสียดายว่าเขาไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ เซ็นเซอร์หลังมีให้เหมือนกัน และไฟท้ายเป็นแบบรมดำพิเศษสำหรับรุ่น อาร์ เอส นะคะ กล้องถอยมีให้เช่นเดียวกันค่ะพี่ๆ แล้วก็ได้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ นี่เลย อ่า ถือว่าดีไซน์เขาดีมากๆนะ แล้วก็พื้นที่หรือว่ากระจกเนี่ยเขามีเยอะนะ ทัศนวิสัยเขาดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยของสำหรับตัว อาร์ เอส เท่านั้นนะคะพี่ๆ เขาได้เป็นหลังคา glass panoramic sunroof ด้านบน ตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ fix type เขามีกระจกด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ มิกกี้มีรูปตอนเปิดให้นะคะพี่ๆ แต่ว่าเขาจะเปิดสไลด์เปิดปิดอย่างนี้ไม่ได้นะ นั่นก็คือข้อเสียของเขานั่นเอง พวงมาลัยนะคะ ก็มีให้ทั้งเตือนออกนอกเลน มี cruise control ให้นะพี่ๆ แล้วก็รับสายสั่งการด้วยเสียงได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่สนใจรุ่นไหนมองหาเป็นสเปคไหนอยู่มิกกี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนทั้งสองคันอ่ะเรามาสรุปกันนะคะสำหรับสองคันนี้เนี่ยเหมาะกับพี่ๆกลุ่มไหนบ้างนะหนึ่งเลยถ้าเลือกหน้าตานะคะ HRV ตอบโจทย์กว่า แล้วก็เหมาะสำหรับพี่ๆที่อยากได้ความ modern นะคะ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพื้นที่ขนาดนั้น เพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยพี่ๆจะเห็นได้เลยนะคะว่าพื้นที่ความสูงของเขาเนี่ยตัว Cross มันจะดูโปร่งกว่าเนาะถ้านั่งด้วยความสูงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ตัว Cross จะตอบโจทย์กว่า จะดูไม่อึดอัดนะคะ เหมือนทรงคูเป้อย่าง HRV นะ แล้วก็คันนี้นะคะเหมาะสำหรับพี่ๆต้องการใช้เป็นรถหลักประจำวันใช้ทุกวันจริงๆ คันนี้มันได้เรื่องอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็ได้ในเรื่องของหน้าตาเนาะ แล้วก็แบตเทคโนโลยีใหม่ๆที่ได้ไปนะคะ ตัว Cross เนี่ยก็จะตอบโจทย์สำหรับพี่ๆรุ่นวัยแบบกลางคน สามสิบสี่สิบ ขึ้นไปก็ใช้ได้แล้วนะคะพี่ๆ คันเดียวยาวๆ ทั้งสองคันนะคะ จากทั้งสองค่ายมีรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดสูงสุดถึง สิบ ปีเลย ดูสนใจรุ่นไหนอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมหรือให้มิกกี้คำนวณ rate ผ่อนให้นะคะ ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลย rate ดอกเบี้ยพิเศษ แพ็กเกจพิเศษ โปรโมชั่นดีๆ รอพี่ๆอยู่ที่มิกกี้เพชรยนต์ค่ะ